สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนจะมาทำคลิปเกี่ยวกับสกินแคร์ที่ตูนใช้เพราะว่ามีหลายคนน้องๆหลายคนแล้วก็พี่ๆหลายคนเรียกร้องมาว่าอยากให้ตูนทำสกินแคร์ routine ที่ตูนใช้นะคะ ตูนขอเกริ่นไว้ก่อนนะคะ ตูนไม่ใช่คนผิวขาวนะ ตูนเป็นคนที่เป็นผู้หญิงผิวแทนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ตั้งแต่เด็ก แล้วตูนไม่ได้คลั่งนิยมความขาวนะคะ ตูนเป็นคนที่ภูมิใจในผิวสีแทนของตูน ต่อให้ตูนจะถูกบูลลี่หรืออะไรยังไง ตูนก็ยังแบบ ตูนก็ไม่ได้สนใจอะ่ะ เออ แต่อันนี้อาจจะเป็นสกินแคร์ที่ใช้แบบ แล้วตูนไม่แพ้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่สภาพผิวของแต่ละคนนะ แล้วตูนเป็นคนลองสกินแคร์มาเยอะมากๆมากๆนะคะ ทุกคนทั้ง high brand แล้วก็แบรนด์ปกติจนตูนอะมาจบที่เซตนี้ที่ราคาย่อมเยาและและก็ดีกับผิวตูนอะรู้สึกว่าตูนใช้ผิวใช้แล้วมันได้ผลอะแล้วตูนก็ไม่มีสิวไม่มีอาการใด ๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับสภาพผิวของแต่ละคนแล้วก็ความแพ้นะคะ คือเราไม่สามารถบอกได้ว่าเราใช้ดีแล้วคุณจะใช้ดีตามเรานะไอ้นี้ขอแบบอย่าอย่าว่ากันนะทุกคนถ้าไปใช้ตามแล้วเกิดการแพ้อะไรพวกนี้เพราะว่าสภาพผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเอาจริงๆออขอเกริ่นนำก่อนนะคะตูนเป็นคนที่ผิวมันผสมนะคะ ผิวผสมมันจะมันช่วงบริเวณ T-zone ตรงนี้นะคะ ทุกคนถ้าเป็นหน้าร้อนนะ แต่ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นอะจะหน้าหนาวแล้วหน้าตูนจะแห้งมากนะเอาตูนจะใช้สกินแคร์ตามฤดูนะเอาง่ายๆ แล้วก็ข้อสำคัญในการบำรุงผิวเลย ก็คือการ balance ผิวนะคะ ทุกคนการ balance ผิวให้แบบให้ไม่มีความมันมากเกินไป ไม่มีความแห้งมากเกินไปให้ให้ผิวเราอยู่ในระหว่างที่แบบอิ่มน้ำอะไรพวกเนี้ยมันมันจะดีกับผิวเรานะคะ ถ้าผิวแห้งมากเกินไปก็จะแบบจะเกิดขุยลอก ซึ่งผิวมันจะไม่ได้เรียบเนียนสม่ำเสมอ ถ้าผิวมันมากเกินไปก็จะทำให้โอกาสการเกิดสิวเราเยอะขึ้นนะคะแบบอืมโอเค ที่ตูนสามารถบอกได้เพราะตูนเคยมีปัญหาผิวมาหมดทุกอย่างแล้วนะคะอ่าโอเคมามาเริ่มกันที่สกินแคร์เอาง่ายๆทุกคนตูนอะไม่ได้ใช้สกินแคร์แพงเลย คนคิดว่าตูนจะใช้สกินแคร์แพงไม่นะคะ เพราะว่าตูนเคยลองสกินแคร์แพงพวก เอส เค ทู พวก Bioderm อะไรพวกเนี้ยที่เป็นน้ำตบอะตูนแพ้ค่ะ แล้วเป็นโชคดีของตูนที่ตูนแพ้ของแพงด้วยนะ มาจบที่ของถูกตูนก็เลยรู้สึกเออ happy ตูนชอบลายฮาดาลาโบมากนะคะ ตูนใช้ตูนใช้ทุกตูนใช้แทบทุกลายของฮาดาลาโบเลยจริงๆ เนี่ย เดี๋ยวตูนจะให้ทุกคนดู นี้แล้วก็มีนี้นะคะตูนใช้แทบทุกลายจริงๆ โอเค ตัวนี้เป็นน้ำตบ น้ำตบนี้ตูนใช้ทุกฤดูเลย ตัวนี้เป็นน้ำตบสีขาวนะ อ่ะตัวนี้เป็นน้ำตบสีขาวนะคะ ทุกคนตูนใช้ทุกฤดูไม่ว่าจะเป็นหนาวร้อน spring autumn ตูนใช้หมดนะคะ เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ในการแบบ บำรุงผิวเพื่อจะไปใน การลงอย่างอื่นต่อไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้ สองตัวนี้ เป็นน้ำตบที่จะหนืดขึ้นมาหน่อยตัวเนี้ยจะมีความมันทิ้งไว้บนใบหน้า แต่ตรงเนี้ยจะซึมเข้าผิวว่าตัวเนี้ยรู้สึกว่า มันให้ผลลัพธ์ต่างกันอะตัวนี้คือแบบ หน้าหนาวอะ ตูจะชอบใช้ถ้าหน้าหนาวเลยนะทุกคนเอาจริงๆนะหน้าหนาวอะ ตูจะใช้สีตัวนี้เลยทั้งสี่ตัวเลยอะถ้าเป็นหน้าหนาวอะเพราะหน้าหนาวญี่ปุ่นคือ หนาวแบบหนาวสุดขั้วหนาวแบบ ต้องโบกเลยอะเอาง่ายๆว่าต้องโบกตูจะลงตัวสีขาวก่อนแล้วก็ไล่มาน้ำเงินแล้วก็แดงแล้วก็ ทองนะคะเพราะว่าอะไรตูจะไล่ตามความหนืดของครีมนะคะ อืม ตัวนี้มันจะทิ้งความมันไว้บนใบหน้าตูนจะไม่ใช้ตัวนี้ในหน้าร้อนเลยนะคะเพราะว่ามันเกิดการเหนียวอะไรพวกนี้แล้วมันมันเยิ้มได้นะคะถ้าเป็นถ้าเป็นหน้าร้อนตูนจะไม่ใช้ตัวนี้ในหน้าร้อนเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบเอ่อ วัยที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วจะช่วยเติมร่องผิวนะคะตัวนี้ก็ใช้ดีทุกคนอันนี้ดีส่วนตัวนี้เป็นความชุ่มชื่นนะสีทองคือดีมากดีมากๆแต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนตัวจะไม่ใช้ตัวสีทองเพราะตัวรู้สึกว่ามันหนักไปนะคะตัวเนี้ยจะใช้เป็นหน้าหนาว หน้าหนาว spring autumn ที่ยังอากาศหนาวๆอยู่ตัวยังตุนจะใช้ตัวนี้ได้แต่ว่า หน้าอื่นๆตัวถ้าหน้าร้อนตัวจะใช้แค่สองตัวนี้นะคะประมาณนี้เนาะถ้าเป็นสกินแคร์ตุนมีเท่านี้จริงๆอ้อแล้วก็จะมีลายนี้นะคะของโคของโคเซ่นะคะตัวนี้ของโคเซ่แล้วก็มีอีกขวดหนึ่งเดี๋ยวตุนจะขึ้นโชว์รูปให้ดูนะคะที่จะเป็นวิตซีนะตัวนั้นตุนก็ชอบมากแต่ตุนใช้หมดแล้วขวดไม่อยู่อะทุกคน ตุนจะชอบใช้หน้าร้อน <laughs> ไอตัวนั้นอ่ะมันจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะตุนไม่ได้สครับผิวนะทุกคนตุนจะใช้เป็นพวกวิตซีแทนในการผลัดเซลล์ผิวนะคะตัวนี้ก็จะใช้ช่วยในความกระจ่างใสของใบหน้านะคะแต่ตุนใช้หมดแล้วยังไม่ได้หาซื้อใหม่นะคะ ต่อไป ก็เป็นยังเป็นการบำรุงนะอันนี้ตูชอบมากตูนว่าถ้าสมมุติใครที่ผิวแพ้ง่ายอะตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้เลยเพราะช่วงนั้นตูนช่วงเมื่อสองปีที่แล้วตูนเป็นสิวหนักมากเลยนะทุกคนแล้วตูนก็เลยหันมาใช้สกินแคร์ที่บอบบางกับที่ ดีกับผิวบอบบางอะแล้วลายเนี่ยเป็นของฟรีพัทนะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่า ไม่โฟกัสอ่ะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อฟรีพัทนะคะ โอเคฟรีพัทเป็นเครือของลูกๆของคาเนโบนะคะทุกคน แล้วคือเขาทำมาดีมากตัวนี้เป็น water watery cream นะคะ ช่วยเเติมผิวเติมน้ำให้ผิวอ่ะมันดีจริงๆอันนี้ทุกคนแนะนำตัวนี้ตูจะใช้แบบพวกหน้าร้อนเพราะว่ามันไม่มีความเหนอะหนะเลยตุนชอบมาก แต่ว่ามันก็จะแพงกว่าฮาดาลาโบอยู่แล้วนะตัวลายของเพราะว่ามันอยู่ในเครือคาเนโบเนาะไอตัวนี้ก็จะขึ้นมาอีกระดับแล้ว โฟมล้างหน้าที่ตุนใช้บ่อยก็เป็นของฟรีพัทเหมือนกันเป็น เป็นโฟมล้างหน้า บวกกับ จะพูดว่ายังไงเป็นโฟมล้างเครื่องสำอางก็เป็นล้างหน้าไปในตัวแล้วก็เลือกล้างเครื่องสำอางไปในตัวไอ้นั้นอ่อนโยนกับผิวและล้างเมคอัพได้หมดจดจริงๆแต่ตุนขึ้นรูปให้ดูเลยว่าตุนเคยทำรีวิวไปก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ตอนที่ตุนแบบอินตุนทำแบบรีวิวใน Facebook ส่วนตัวตุนนะคะทุกคนเพราะว่าตุนแบบชอบมากจริงๆตุนอินมาก ตุนก็ใช้ไลน์ฟรีพัทก็จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวโฟมนะคะแต่ตุนยังไม่เคยลองอันอื่นๆนะเห็นเขาว่าดีเหมือนกันตัวอื่นๆแต่ว่าจะไปลองดูนะคะ โอเค แล้วก็มีโฟมอีกตัวหนึ่งถ้าไม่ได้แต่งหน้าตุนจะใช้โฟมล้างหน้าตัวนั้นเป็นของสกาเดิมอ่ะขึ้นรูป เพราะมันเปียกมากไม่กล้าเอามาโชว์ทุกคนเป็นของสกาเดิมนะคะตัวนั้นตุนรู้จักได้ยังไงตุนรู้จักได้จาก ตอนนั้นตุนไปเดินวังหลังแล้วช่วงนั้นที่ตุนบอกสองปี ที่ผ่านมาตุนมีปัญหาเรื่องสิวมากทุกคนมีมากเพราะว่าเกิดจากฮอร์โมนอะไรต่างๆแล้วก็เกิดจากความเครียดเราด้วยเนาะแล้วเภสัชกรในร้านขายยาตุนเข้าไปตุนว่าจะไปซื้อยาอย่างอื่นแล้วเพื่อนแล้วอ๋อแล้วก็จะซื้อโฟมล้างหน้าที่แบบอ่อนโยนกับผิวหน้าเภสัชกรก็เลยแนะนำตัวสกาเดิมมาแล้วก็มีไอตัวเจลแต้มสิวของสกาเดิมเหมือนกันสองอันเนี้ยใช้ดีมากแต่แจมแต้มสิวอะเจลแต้ม เจลแต้มสิวตูนซื้อมาสามหลอดตูนใช้หมดแล้วแล้วมันไม่มีแล้วอะทุกคนไม่ได้กลับไทยไงติดโควิดก็เลยแบบค่ะ เดี๋ยวตูนจะขึ้นรูปให้ดูทุกคนมันไม่มีหลอดมันไม่มีหลอดจริงอยู่กับตูนแล้วนะคะโอเคสกาเดิมผ่านไปสกาเดิมเหมาะกับคนที่มีสิวผิวแพ้ง่ายอะไรพวกนี้จริงๆนะทุกคนเอ่อลองไปใช้ดูกันนะแบบคือรอยสิวตุนแล้วพวกนั้น ตูนเคยทำไว้อยู่ว่าความแตกต่างตูนที่ตูนใช้อ่ะ อ่ะ ทุกคนเห็นไหมมันเปลี่ยนจริงๆตอนนั้นน่ะตูนใช้แบบโอ้ตูนรู้สึกว่ามันดีกับผิวตูนนะแต่ตอนนี้ผิวตูนแข็งแรงแล้วตูนก็เลยไม่ค่อยได้ใช้พวกนั้นเท่าไหร่เนาะโอเคแล้วมาที่ เน้นย้ำนะทุกคนว่าให้ใช้ ว่าควรหลังจากทาครีมอะไรพวกนี้ต่างๆแล้วควรจะใช้ครีมกันแดดเมื่อก่อนตุนตุนเพิ่งจะมาทาครีมกันแดดตอนที่ตุนทำงานแล้วตุนแบบไม่ทามาตั้งแต่ตอนช่วงวัยรุ่นอะตุนก็เลยมีปัญหาที่เป็นกระเนื้อของตุนนะคะแล้วด้วยพันธุกรรมด้วยแหละตุนเลยมีปัญหาที่เป็นกระเนื้อแล้วแบบ มัน อืมน่าจะดีกว่านี้ถ้าสมมติไม่มีกระเนื้อแต่ว่ากระเนื้อตูนไม่เอาออกนะตูนตัดสินใจไม่เอากระเนื้อ ตูนตัดสินใจไม่เอากระเนื้อออกเพราะว่าเคยปรึกษากับคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าถ้าเอากระเนื้อออกตูนต้องเลี่ยงแสงแดด สองถึงสาม อาทิตย์แต่ถ้าสมมติตูน ทำงานในแดด ตากแดดบ่อยๆหรืออะไรพวกนี้ทำกิจกรรมกลางแจ้งมันก็มีโอกาสกลับมาได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยซึ่งตูนก็รู้สึกว่าตูนทำกิจกรรมกลางแจ้งเยอะอยู่แล้วแล้ว แล้วตูนเป็นคนชอบ activity กลางแจ้งอะทุกคนเมื่อก่อนตูนดำน้ำไปเที่ยว backpack อะไรพวกเนี้ยซึ่งตูนก็ไม่ได้แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องกระเนื้อแต่อยากให้ทุกคนป้องกันกันคือการใช้กันแดดตูนใช้กันแดดตัว Biore นะคะตัวนี้ ถ้าใครแพ้แอลกอฮอล์ไม่แนะนำเลยไม่แนะนำนะตูใช้ Biore แล้วก็ตัว Nivea ทั้งสองอันคือ เอ่อแห้งไวมากตูชอบกันแดดที่ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้าและแห้งไวตูก็เลยชอบ Nivea และ Biore นะคะสีฟ้าทั้งคู่ ส่วนตัวผิวนะคะตูนใช้ตัวนี้ เป็นของรู้สึกว่าเป็นกันแดดของออสเตรเลีย Cancel นะคะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกเนาะนั่นแหละ ตูนจะใช้หลังจากตะตูนทาครีมเรียบร้อยแล้วอ่ะโอเค พวกผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราจะมาผิวตัวกันเพราะว่าคนก็ request มาทั้งผิวตัวและผิวหน้าตูนผิวตัวตูนบอกเลยว่าตูนชอบลายมะพร้าวมากทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับกลิ่นมะพร้าวคือ I love มากเป็นคนชอบมะพร้าวมากๆเมื่อก่อนถ้าอยู่ไทยตูนจะกินน้ำมะพร้าวแทบทุกวันเลยแล้วแล้วตูนเป็นคนที่ชอบกลิ่นมะพร้าวมากตูนรู้สึกว่ามันมันหอมสำหรับตูนแต่ว่าบางคนเขาก็ว่ามันหวานไปอะไรพวกเนี้ยเออ แบบจนอากิเรียกตูนว่า coconut woman เลยเพราะตูนเป็นคนชอบผลิตภัณฑ์ product ทุกอย่างเกี่ยวกับมะพร้าวนะคะตูนรู้สึกว่ามันดีอ่ะมันดีกับผิวเราแล้วมัน มันเหมาะกับผิวแพ้ง่ายแล้วอีกอย่างหนึ่งมันช่วยความชุ่มชื้นแวววาวอะไรพวกนี้ด้วยตูนเลยชอบมากมากมากนะคะอ่ะมาผลิตภัณฑ์มะพร้าวอันแรกก็คือ Inecto นะคะตูนใช้ Inecto ทั้งตัวของ Body Butter แล้วก็มีตัว โลชั่นนะคะเดี๋ยวจะขึ้นโลชั่นให้ดูโลชั่นตูนหอบมาห้าหลอดอะมันหมดแล้วทุกคนแล้วหลอดก็ไม่มีอยู่แล้วแล้วซึ่งที่ญี่ปุ่นนะไม่มีขายยี่ห้อนี้เพราะมันต้องมีในร้านของ Boots นะคะถ้าใครอยู่ไทยแล้วก็ไปหาซื้อได้ที่ Boots นะคะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นไม่มีร้าน Boots นะคะก็เลย รอกลับไทยแล้วจะไปกว้านซื้อมานะเออนั่นแหละ Inecto คือทุกคนแบบมัน มันหอมแบบ มันหอมมะพร้าวแล้วเขาใช้เอ่อเขาใช้ประมาณ ถ้าเป็น body butter เขาจะใช้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ off Natural Origin นะคะเขาจะใช้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นโลชั่นรู้สึกว่าจะเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะที่ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติ ซึ่งตูนชอบชอบชอบมาก คือมันแบบ มันชุ่มชื้น มันทำให้ผิวเราแบบหอมแบบ โอ้นั่นแหละ ทุกคนต้องไปลองใช้กัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นสครับผิวตูนจะใช้ตัวนี้เหมือนกันเป็น Electrolyte ลายมะพร้าวนะคะมันจะมีหลายลายจะมีอัลมอนด์ด้วยนะ แต่ตูนชอบตัวนี้ที่สุดนะคะ จะมีตัวสครับมะพร้าวไอ้นั้นก็หอมแบบหอมแล้วแบบ มันมันรู้สึกฟินอะเวลาเราสครับอะไอตัวนั้นก็ใช้หมดแล้วนะคะ แต่ตูนไม่ค่อยได้สครับผิวหรอกทุกคนตูนจะไม่ค่อยได้สครับผิวจะสครับผิวนานๆทีเดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้ง แต่เมื่อก่อนอะตูนจะชอบไป ร้านนวดนะคะ ไปร้านนวดให้เขาแบบนวด นวดน้ำมันสครับผิวให้ไอตัวนั้นอะจะจะไปร้านนวดประมาณเดือนละเดือนละสองครั้งประมาณนั้นนะทุกคนก็เลยได้ผลพลอยได้มา เพราะช่วงนั้นก็แบบเป็นช่วงที่รักสวยรักงามเนาะอ๋อโอเค แล้วก็ผ่านมาก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ตูใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะทุกคนน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อืมตูจำชื่อยี่ห้อไม่ได้ที่ตูใช้บ่อยๆที่ไทยอะแต่ว่าตอนนี้ที่ ที่ญี่ปุ่นตูก็ใช้ยี่ห้ออื่นนะไม่จำเป็นเลย แค่เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็พอแล้วเพราะส่วนมากมันก็ผลอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะ อืม ตูก็จะทาบางทีอะตูจะทาเพียวๆเลยก็ได้นะ ถ้าเป็นถ้าทาเพียวๆตูจะทาช่วงตอนกลางคืน ก็คืออาบน้ำเสร็จตัวหมาดๆแล้วก็ทาน้ำมันมะพร้าวชโลมทั่วตัวเลยนะคะเอ่อทั่วร่างกายเลย แล้วมันเห็นผลดีมากทุกคนน้ำมันมะพร้าวอ่ะเมื่อก่อนอ่ะเดี๋ยว <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดได้หรือเปล่าต้องขออภัยด้วยนะแต่มันเป็นความจริง ซึ่งอยากให้ทุกคนได้รู้จริงๆนะเอ่อน้ำมันมะพร้าวนี่แหละตูใช้สครับมะพร้าวแล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะสครับก้นสครับก้นเมื่อก่อนก็จะเป็นเหมือนผู้หญิงทั่วไปนั่นแหละที่มีรอยดำอะไรพวกนี้ใช่ไหมที่ก้นอะเออนะเพราะว่าเรายังไม่รู้จักการดูแลรักษาอะไรพวกนี้เนาะแล้วหลังจากที่ตูนแบบ หลังจากที่ตูนสครับแล้วก็ทาน้ำมันหลังสครับปุ๊บอะ เวลาเราสครับผิวอะมันเกิดการเสียดสีทำให้แบบผิวเราอ่อนผิวเราบางอยู่แล้วเนาะ เราก็ประโคมน้ำมันมะพร้าวไปเลยเพื่อให้เราผิวเราชุ่มชื่น อืมน่ะทุกคนแล้วมันเห็นผลจริงๆ ผิวเราแบบผิวเราแบบเนียนขึ้นตรงนั้นอะ ตรงก้นตูนก็จะเนียนขึ้นแล้วก็รอยดำลดลงเยอะมากเลยนะทุกคนแต่ว่าขอไม่มีภาพ before after นะคะ มันก็เกินไปถ้าสมมติ before after ให้ดู นั่นแหละ ตูนก็เลยชอบน้ำมันมะพร้าวตั้งแต่นั้นมาเลยนะอืม ก็ยี่ห้อไหนก็ได้ ถ้าสมมติช่วงเช้าตูนก็จะใช้เป็นพวกโลชั่น โลชั่น บัตเตอร์ครีมอะไรพวกนี้ แต่ถ้าสมมุติแบบวันไหนที่หนาวมากใช่ไหม ตูนก็จะผสมระหว่างน้ำมันมะพร้าวกับตัวโลชั่นอะแล้วก็ถูๆมือแล้วก็ทาทั่วตัวเลย ตูนแบบ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบความเหนอะบนบนผิวที่ทิ้งผิวว่าก็ไม่แนะนำให้ผสมนะคะเออ ให้แบบ ก็ตัดน้ำมันมะพร้าวไปได้เลย เพราะว่ายังไงน้ำมันอ่ะมันมีความมันอยู่แล้ว มันทิ้งความมันอยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ทิ้งความมัน ไม่มีน้ำมันมะพร้าวยี่ห้อไหนที่ไม่ทิ้งความมันจ้ะ <laughs> เพราะมีคนเคยถามตูนว่าน้ำมันมะพร้าวทำยังไงไม่ให้เขาเหนอะไม่ให้เขาทิ้งความมัน เป็นไปไม่ได้ <laughs> น้ำมันยังไงมันก็ต้องมีความมันอยู่ที่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเอง แต่ตูนเป็นคนไม่ได้ซีเรียสอะไรพวกนี้ แล้วตูนเป็นคนชอบอยู่แล้วอืมก็ประมาณนี้ ส่วนตัวตูนใช้แค่นี้จริงๆ ตัวตูนใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นหลักเลย แล้วก็ตัวครีมมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใช้ ครีมกันแดด นี้นะคะ ของตัวนี้ เท่านี้เลยนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ตูนรู้สึกว่า เอ่อเครื่องสำอางตูนไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วอะพวกพวกเครื่องประ พวกเครื่องประทินผิวตูนไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วเมื่อก่อนเยอะมากๆจนแบบเราเราลองอะไรหลายๆอย่างแล้วเราไม่รู้ว่าเราแพ้ตัวไหนอะเราเลยหยุดหมดทุกอย่างเลยแล้วเราก็มาโฟกัสทีละตัวทีละตัวอันไหนที่ได้ผลกับเราตูนก็ใช้อันนี้มาสองปีแล้วอะไอ้พวกลายที่ตูนบอกทุกคนมาสองปีกว่าแล้วมันได้ผลจริงๆคนถามเราว่าทำไมหน้าใสขึ้นทำไม ทำไมแบบ ทำไมมันดูแบบดีขึ้นอะไรประมาณนี้มันก็ตามนี้แหละที่ที่เราที่ตูนใช้มานะคะที่สำคัญตูนบอกในพวกนี้หมดทุกอย่างแล้วเนาะที่สำคัญอะไม่ใช่ว่าคุณประทินผิวอย่างเดียวต่อให้คุณประทินผิวหลักหมื่นหลักอะไรพวกนั้นแต่คุณพักผ่อนไม่เพียงพอนอนดึก นอนดึกใช้ชีวิตแบบ ปาร์ตี้อะไรพวกนั้นคุณคะผิวเราก็มันก็แบบมันก็เหนื่อยล้าเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยมัน ต่อให้ประโคมไปมันก็ช่วยไม่ได้เท่าไหร่จริงๆ ที่สำคัญต้องพักผ่อนให้เพียงพอความเครียดแล้วก็การกินอาหารกินอาหารก็สำคัญเลยทุกคนการกินอาหารการดื่มน้ำเยอะๆการกินอาหารคุณกินของมันของทอดเยอะๆพวกจังฟู้ดอ่ะมันก็มีผลกับสิวนะอันนี้ถามหมอมาเรียบร้อยเลยเพราะว่าตอนนั้นตุนไปหาหมอเรื่องสิวตุนอะบ่อย <laughs> นั่นแหละมันก็แบบมีปัญหามันมันก็มีผลกับสิวเรานะคะแล้วก็พวกแบบความเครียดอะไรพวกนี้ก็มีผลกับฮอร์โมนซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ กับสิวเราเหมือนกันโอเคประมาณนี้นะคะตูนก็เอาความรู้ที่ตูนได้มาจริงๆนะทุกคนอันนี้เพราะตูนปรึกษาหมอจริงๆช่วงสองปีกว่าที่ตูนผ่านมาตูนไปหาหมอเลยจนหมอให้ยาที่ตูนบอกว่าตูนเป็น อาการ พี เอ็ม เอส นะคะก็คือฮอร์โมนนั่นแหละที่ตูนไม่ stable ที่ไม่แบบที่ไม่คงที่อ่ะหมอก็เลยให้ให้ยา ยาฮอร์โมนตุนมาทานนะคะ ตั้งแต่นั้นมาสิวก็ลดลงอะไรพวกนี้เราก็กลับมาฟื้นฟูผิวเรานะคะ โอเค หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ วันนี้ก็คงเปิดหมดทุกอย่างแล้วจริงๆตุนใช้แค่นี้นะทุกคนแบบ ไม่มีไม่มีความลับอะไรใดๆต่อกันเลยจริงๆ โอเคบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตุนด้วยนะคะ